โครงการทอดกฐินสมทบในต่างประเทศ ห้าร้อย กว่าวัดทั่วโลก โดยคณะศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีตัวแทนคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย นำโดยพระมหาประภัสจิรวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และพระมหาสุพจน์สุวโจ พร้อมด้วยเจ้าภาพชาวลาว และผู้ประสานงานไปร่วมทอดกฐินสมทบในประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จำนวน สี่สิบแปด วัด แบ่งการถวายเป็น หก สาย โดยสายที่หนึ่งมีจำนวนทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบ วัด อยู่ในเขตนครหลวงเวียงจันทร์ สิบแปด วัด โดยมีภาพส่วนหนึ่งจากทั้งหมดนำมาให้ทบทวนบุญดังนี้ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ณ วัดสมสงัด บ้านฝาย เมืองชัยเศรษฐา มีพระอาจารย์ใหญ่มหาบุญมา ศรีมาพรหม ประธานศูนย์กลาง องค์การพุทธศาสนสัมพันธ์ แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นเจ้าอาวาส และวัดอื่นๆ ในเขตนครหลวงเวียงจันทร์อีก สิบสอง วัด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่สอง วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ณ วัดศรีสวัสดิ์พุทธาราม บ้านศรีสวัสดิ์ เมืองจันทบุรี วันที่ แปด พฤศจิกายน วัดมหันตะเสตุการาม บ้านขัวหลวง เมืองจันทบุรี และวัดเอราวัณวราราม วันที่ เก้า พฤศจิกายน วัดพระบาทดานสูง บ้านนายาง เมืองนาชายทอง วันที่ สิบ พฤศจิกายน วัดสะพานทองเหนือ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน วัดธรรมปาโรโพธิยาราม เมืองล่องซาน เขตไซสมบูรณ์ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน วัดผาโอ บ้านผาโอ แขวงหลวงพระบาง ทุกวัดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีชาวพุทธออกมาร่วมทอดกฐิน ซึ่งเป็นมหากาลทานเป็นจำนวนมาก บ่งบอกถึงความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น เป็นภาพที่ทำให้เกิดความปลื้มปิติประทับใจที่มีชาวพุทธร่วมใจกัน ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีความเคารพเลื่อมใสในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ไม่ว่าจะอยู่ผืนแผ่นดินไหนในโลกใบนี้